ใครสดๆไปเลยไม่สวดละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ทำไมมันแปลกๆอ่ะเฮ้ยโป เฮ้ยโป
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเจอโปเจอโปไวไปไวไป บัตรลัดไม่อุ้ย
มันมันวิ่งไวมากเลย
โป ไวมากวิ่งไวมาก
ดูดิดูดิ
บัตรลัดยังไม่ห้าเลยอะไรอ่ะอะไรของเองอ่ะ
ว้า ว
โปอ่ะ
ไหนลองโดนตีดูสิ
โอ้ วิ่งอย่างไวเลยแม่เจ้า
โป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 เลยอะ ไม่ไม่ใช่ professional แล้วโปรแกรมโกงเนี่ย
ไหนพิสูจน์โปรสิ
โปเลยอ่ะพี่
คือถ้าโดนตีอ่ะมันจะวิ่งช้า
เป็นไงล่ะ
ไม่มันโดน
ลงถูกไหม
ไม่โดนตีบัตรลัดมันต้องมันต้องมันต้องตามเราช้าดิก็มันตามแบบโอ้โหอะไรวะมันตีเราไปแล้วนะมันก็ยังโอ้โหเหมือนบัตรลัดห้าตลอดเวลา
เดี๋ยวนะ
ลองวิ่งกลับมาดูดิ ลองวิ่งกลับมาดูดิ ไวจัดบอกให้
ไวจริง
การแตะออกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยถามว่ามันมันได้ว่าโปรก็ตอนที่แบบมันตีตรงสะพานปูนอ่ะเฮ้ยมันตีเราไปทีแล้วทำไมมันแล้วมันวิ่งแบบโอ้โห เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเรามาหยิบเห็นป่ะมาแล้วมาแล้วมา
เออ
ดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
ตามผม
เดี๋ยวถ้าพี่เดี๋ยวถ้าพี่อยู่พี่จะพี่จะให้ดูว่ามันโปรยังไง
ยิงออกเออบอกช้าไปไหม
เออช้าไปแท่นเก้าเก้าแล้วจุดให้มันดูหน่อยดิ
เฮ้ยเอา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 
จุดเลยจุดเลยอย่างน้อยแล้วก็จุดได้อ่ะเอาสิ
สามแต้ม
เออ
ดูนะเดี๋ยวดูนะมันขึ้นมาแล้วโดดไปปุ๊บมันลงมาทันเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอ้
เห็นป่ะจริงๆ
หวายอย่าง
โห
มันไม่ทันนะจริงๆ
ไวเลยแม่
เก
มันไม่
เจ้า
ิน
จริงๆมันไม่ทันนะ
บัตรลัดไม่หายหน่อยหรอ
เรื่องจริงมันไม่ทันนะเพราะว่ามันยังขึ้นอยู่ตรงบันไดอยู่เลย
เพราะว่ามันหาเจอไม่เจออ่ะใช่
เนี่ยบัตรลัดไม่หายบัตรลัดไม่หายบัตรลัดไม่หายเนี่ยเห็นไหมดูมันวิ่งดิ
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง ตีให้โดนไอ้ขี้โกง โอ้ย